สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผม champ300 นะครับกับในช่วงทำมาหาแดก วันนี้เราภูมิใจเสนอมากกับรถสปอร์ตแดน เจ ดี เอ็ม นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารถ สอง คันนี้เนี่ยราคามันดีขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับเจ้ารถ สอง คันนี้นะครับ rx8 นะครับทั้งคู่เลยมีให้เลือก สอง แบบเลยในแบบแรกเนี่ยเป็นเกียร์ธรรมดาในแบบที่สองเนี่ยเป็นเกียร์ออโต้นะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากรถราคาถูกที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่ารถคันนี้เนี่ยราคามันไม่แพงแล้วก็ราคาเหมือนคุณซื้อ Honda Jazz เท่านั้นเองนะครับ ราคาเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับเจ้า Mazda rx8 นะครับ คันนี้เกียร์ธรรมดานะครับ รถจดประกอบ รถคันนี้เนี่ยสภาพเดิมทั้งคันเลยเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะครับ โดยรวมข้างนอกเนี่ยสภาพสวยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆก่อน รอบๆเนี่ยเป็นสีเทา metallic ซึ่งเป็นสีพิเศษหายากนะครับ รถคันนี้เนี่ยก็มีตำหนิพวกกระจกแตกนิดๆหน่อยๆคอนโซลแตกอะไรเนี่ยเดี๋ยวเรารอเก็บงานให้นะครับ แล้วก็รถคันนี้สีโดยรอบเนี่ยยังสภาพสวยอยู่นะครับ ไม่มีการแตกหรือถลอกใดๆทั้งสิ้นนะครับ ล้อแม็กโวกลายโวก ที อี สามสิบเจ็ด ขอบ สิบแปด นะครับ เป็นล้อเทียบแท้นะครับขอบ สิบแปด พร้อมยางใหม่สี่เส้นนะครับ โดยรวมเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันด้านนอกเนี่ยมีริ้วรอยสีถลอกนิดๆหน่อยๆตรงนี้นะครับ weather guard แท้จากโรงงานนะครับ ส่วนภายในเนี่ยเป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานพวงมาลัยมีริ้วรอยเนี่ยเดี๋ยวเก็บงานให้คอนโซลแตกเราเก็บงานให้นะครับรถคันนี้ service ที่อู่ออโต้โฮลิกเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ต่างๆนะครับเดี๋ยวเราเช็คความร้อนความร้อนน้องน้ำให้อีกรอบหนึ่งก่อนออกรถนะครับภายในเนี่ยเบาะไม่มีขาดไม่มีอะไรนะครับก็สภาพสวยพร้อมใช้ราคาเนี่ยบอกเลยแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ดีกว่าคุณขับแจ๊สอีกผมไม่ได้ว่าแจ๊สไม่ดีนะแต่ราคาเนี่ยคือหนึ่งซื้อแจ๊สรถใหม่ราคาต้องมีการหายไปอยู่แล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ในการออกรถใหม่แต่วันนี้คุณซื้อรถมือสองคันนี้เนี่ยราคาอาจจะมีขึ้นก็ได้หรือลงก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในโซนรอบๆด้านหลังแล้วกันก็มีริ้วรอยตรงนี้แต่ก่อนเคยใส่ จี ที Wing อยู่ก็แกะแล้วยังมีรอยอยู่เดี๋ยวเราจะการเก็บให้หมดก็แม็กกาไลท์ต่างๆอยู่ครบหมดรอยอาร์คเดิมหมดนะครับพวกช่องประตูต่างๆฝาตรงฝาท้ายอะไรสภาพสวยนะครับมั่นใจได้ว่าท้ายคันนี้นะไม่มีการแบบชนหนักถึงพลิกคว่ำหรือจมน้ำใดๆทั้งสิ้นนะครับห้องเครื่องเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้สไตล์นี้นะครับแต่ที่สำคัญเราอยากให้ดูตรงนี้มากกว่าฝาโปรงหน้าเนี่ยสติกเกอร์ยังมีอยู่ครบรอยอาร์คเม็ดอาร์ค dot ต่างๆอยู่ครบหมดแล้วก็ตัวฝากระโปรงหน้าเนี่ยมีแกะเพื่อทำสีบ้างแล้วสบายใจได้ว่ารถถึงแม้จะมีการแกะแต่รอยอาร์คต่างๆยังเดิมอยู่นะครับแล้วก็เลขตัวถงตัวถังครบหมดเนี่ยคือแม็กกาไลท์ต่างๆอยู่ครบหมดความสกปรกอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวเราทำการสปาให้ไม่ต้องกลัวนะครับสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะครับก็ราคาผมก็เปิดไว้แล้วกันว่าเป็น rx8 ปีตัวรถเนี่ย ศูนย์สาม ศูนย์สี่ นะครับจดประกอบปี สองพันสิบเอ็ด ราคาเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น เดี๋ยวเรามาดูรถคันต่อไปอีกคันหนึ่งเป็น Mazda rx8 เหมือนกันแต่คันนี้เป็นรถแท้แบบ สามสิบสอง รถออก เอส อี ซี นะครับรถคันนี้ก็มีริ้วรอยเนี่ย นะครับเดี๋ยวเราเก็บสีให้รถคันนี้เป็นรถปี ศูนย์เจ็ด นะครับแต่ยังเป็นสี่ speed อยู่โดยรวมรอบๆก็มีริ้วรอยเดี๋ยวเราเก็บการเก็บสีให้หมดนะครับไม่ต้องกลัวนะครับรถคันนี้สภาพเดิมๆเลยคันนี้จะได้เป็นรุ่นท็อปและเกียร์ออโต้แต่ข้อเสียของเกียร์ออโต้กินน้ำมันแล้วก็อืดหน่อยนี่มาพร้อมกับซันรูฟนะครับริ้วรอยทั้งคันเนี่ยมีริ้วรอยไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเราเก็บให้ภายในเนี่ยมาพร้อมกับ ดำแดงสเปคโรงงานเลยนะครับ ซึ่งเป็นสเปคตัวท็อปสุดพวงมาลัย multifunction วิทยุเนี่ยเป็น หนึ่ง DIN นะครับ สามารถดูทีวีได้ดูอะไรได้เนี่ยของ Kenwood นะครับคันนี้เลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในโซนของด้านหลังนะครับ บ้านหลังยังสวยอยู่ไม่มีริ้วรอยแต่ด้านหน้าเนี่ยมีการนั่งเดี๋ยวเราจะการเก็บ clean up ให้หมดนะครับให้เหมือนรถใหม่เลย แล้วก็คันนี้เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับ ด้านหลังคันนี้เนี่ยก็โลโก้ต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ ไฟทงไฟท้ายอยู่ครบหมดสวยนะครับ แต่รถคันนี้มีตำหนินะครับ เคยมีการชนท้ายมาเนี่ยยังมีร่องรอยในการเป็นสนิมแล้วก็เก็บงานฝาท้ายอยู่นะครับ แต่ผมบอกให้ว่าโครงในเนี่ยไม่ลึกไม่โดนสภาพยังสวยแม็กกะไลท์ครบหมดนะครับเครื่องมือเครื่องมืออยู่ครบหมด ถ้ารับได้เรื่องตรงนี้นะ นิดหน่อยการเฉี่ยวชนสำหรับรถอายุประมาณนี้สิบกว่าปีเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่รถคันนี้เราก็บอกหมดว่าถ้าสมมติผมเก็บงานเสร็จแล้วคุณก็จะดูไม่รู้เลยว่าชนหรือไม่ชนนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ความสะอาดสะอาดก็ครบถ้วนนะครับ ก็โครงสร้างโครงสร้างอะไรสวยหมดนะครับ รอยข้างหน้าเนี่ยไม่มีการแกะใดทั้งชิ้นเลยรอยอาร์คต่างๆสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับสำหรับใครที่สนใจรถ rx แปด นะครับ ผมว่า สอง คันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคุณที่กำลังหาซื้ออยู่นะครับ ด้วยราคาด้วยแล้วก็ด้วยคุณภาพของรถนะครับ รถคันนี้เป็นรถเกียร์ออโต้ปี สองพันเจ็ด Mazda rx แปด นะครับ ราคาเปิดที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ประมาณ ห้าแสน ถึง ห้าแสนห้าหมื่น อยู่ที่เครดิตลูกค้านะครับ ส่วนคันนี้เกียร์ธรรมดานะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นรถจดประกอบเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดสำหรับใครที่สนใจนะครับ บอกเลยว่าเราฟรี warranty หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโล เครื่องเกียร์ส่วนขั้วซีลต่างๆ และ slide on ฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปีเต็ม ฟรีสปาภายในสปาห้องเครื่องนะครับ และที่สำคัญเรายังการันตีรถทั้งสองคันนี้นะครับว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อและผิดกฎหมายนะครับ ทางเรายินดีซื้อคืนคุณเต็มตามจำนวนที่คุณซื้อไป และแถมค่าเสียเวลาค่าตกใจให้คุณอีก สองแสน บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้เลยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 หรือ ไลน์ Official ของโชว์รูมนะครับ at sign สามศูนย์ underscore Garagelife นะครับ ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดติดตามกด subscribe นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ และพิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ ไม่รู้จะพิมพ์ว่าอะไรพิมพ์ว่า เอฟ ซี สามร้อย ได้เลย hashtag เอฟ ซี สามร้อย ได้เลยนะครับ วันนี้ผม champ300 นะครับ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ เงื่อนไขนี้ราคานี้แค่ปีใหม่เท่านั้นรีบๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะไม่ได้ขับเอา